ก่อนที่ละครเวทีเรื่องพระเวสสันดรตอนชูชกผู้หวังดีจะเริ่มขึ้น พี่นักแสดงจะสอนให้น้องๆหัดร้องร่าย ซึ่งเด็กส่วนใหญ่ไม่เคยรู้จักมาก่อน
เขาก็อ่านได้นะ แค่แป๊บเดียวอะไรนะที่พี่ๆคณะละครอ่านให้ดูเป็นตัวอย่าง เด็กทั้งโรงเรียนได้รู้จักว่าการอ่านร่ายมันมันอ่านอย่างนี้มันไพเราะนะอะไรอย่างเงี้ยตัวเล็กตัวน้อยก็ได้หมด ซึ่งปกติแล้วการอ่านร่ายนี้เด็กจะได้เรียนในระดับชั้นม หกเลย
หลังจากละครได้เปิดฉากแรกไปแล้ว เมื่อใดที่ถึงคิวของผู้ชม เด็กๆก็จะเปล่งเสียงร้องร่ายอย่างพร้อมเพรียง ส่งคิวต่อให้นักแสดงสามารถแสดงบทบาทต่อไปได้อย่างลื่นไหล
ทำให้รู้สึกมีส่วนร่วมในการแสดงอะครับ ไม่ใช่นั่งดูเฉยๆอะครับ
อย่างเช่นร้องไล่ก็ไม่เคยร้องมาก่อน แต่มาวันนี้ได้ร้องก็ ก็ได้เหมือนได้เล่นไปในตัวด้วย
ก็ผมก็อ่านไม่ค่อยเก่งครับแต่เห็นเพื่อนๆอ่านแล้วก็ มีความมุ่งมั่นอยากจะอ่านให้แบบเสียงดังขึ้น
ไม่เฉพาะการอ่านร่าย ผู้ออกแบบละครตั้งใจให้ผู้ชมเข้ามามีส่วนร่วมกับละครเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ตั้งแต่ต้นจนจบ โดยเฉพาะในฉากกันหาชาลีวิ่งหนีชูชกเข้าไปแอบในบึงบัว การดึงผู้ชมเข้ามามีประสบการณ์ร่วมในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของละคร คือการสร้างกระบวนการเรียนรู้จากการได้ฝึกดูฝึกฟังอย่างใจจดใจจ่อ คิดวิเคราะห์ มองปัญหา เทียบเคียงประสบการณ์ตรงของตัวเองเข้ากับละคร
นี่คือเราอยากเสริมสร้างตรงนี้ด้วยว่าดูละครแล้วต้องย้อนดูตัวเองด้วย แล้วก็เอาละครเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับชีวิตตัวเองได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับ
หลังจากละครจบลงทุกครั้ง กิจกรรมที่สำคัญคือการสรุปการเรียนรู้ เด็กๆได้มีส่วนร่วมคิด วิเคราะห์ มองปัญหา เพื่อนำผลที่ได้มาปรับใช้กับชีวิตของตนเอง เกิดเป็นความตั้งใจที่จะทำอะไรดีๆ จากเรื่องใกล้ตัว
เรื่องเกี่ยวกับการเสียสละค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยเสียสละสิ่งเล็กๆในห้องก็ได้นะคะ เพื่อได้มิตรภาพของเพื่อนค่ะ
เวลาเรามองอะไรเราอย่ามองจุดเดียว ให้มองหลาย ๆ มุม มองหลาย ๆ มุม แล้วก็ มองให้ให้ละเอียด
ก็การให้และการกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ค่ะ
ตั้งใจเรียนมากกว่านิดหน่อย
ก็ที่สำคัญเลยขี้เกียจอ่านหนังสือครับ ก็จะพยายามทำตัวให้ดีขึ้นครับเพื่ออนาคตของเราที่ดีในวันหน้าครับ
ละครที่ดีจึงสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้ แม้เป็นเพียงเรื่องเล็กๆ แต่การได้เริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆ ด้วยความตั้งใจทำอย่างสม่ำเสมอ ก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ได้